เรื่องนี้ยอมรับผิดค่ะ เอิร์น ปิยธิดา ชี้แจงหลังถูกปลดฟ้าผ่า ยินดีคืนมง สืบเนื่องจากประเด็นเอิร์น ปิยธิดา เซ่งหลวง ถูกปลดฟ้าผ่าจากตำแหน่งมิสแกรนด์กำแพงเพชร 2023 ปมไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ที่กองประกวดมอบหมายได้อย่างเหมาะสม ไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบกิจกรรมและเงื่อนไขที่กองถ่ายประกวดมิสแกรนด์กำแพงเพชร 2023 กำหนด ซึ่งขัดต่อภาพลักษณ์บริบทที่กองประกวดมิสแกรนด์กำแพงเพชรได้ตั้งไว้ พร้อมเรียกคืนมงกุฎใน 7 วันค่ะ ล่าสุดสาวเอิร์นได้โพสต์เฟซบุ๊กแล้วค่ะ โดยชี้แจงบอกว่าขอออกมาชี้แจงเรื่องนี้นะคะ คิดว่าหลายคนน่าจะรอฟังก็รออ่านนั่นแหละ อันดับแรกนะคะ ทางกองถ่ายบอกว่าเราไม่ทำหน้าที่ให้กับกองประกวด เราเข้ากองประกวด จ้างช่างแต่งผมทำผมทุกรอบเพื่อขึ้นประกวด ในส่วนเรื่องของการทำกิจกรรมในกอง เราลงไปทำกิจกรรมกับกองทุกๆกิจกรรมค่ะ ยกเว้นในช่วงที่เราป่วยค่ะ มีช่วงหนึ่งที่นางงามหลายๆคนป่วยและพี่ทีมงานกลัวจะทำให้เพื่อนนางงามติดไปด้วย พี่เขาเลยแจ้งไม่ให้คนที่ป่วยลงไปทำกิจกรรมเพื่อเซฟนางงามคนอื่นๆ กิจกรรมที่เราไม่ได้เข้าร่วมคือการเวิร์กช็อปซิต้าและการเล่นน้ำสงกรานต์ที่จังหวัดเชียงใหม่เท่านั้น โดยสามารถตรวจสอบเรื่องนี้จากกองประกวดได้ค่ะ เรื่องที่เข้าถึงยากจริงไหมจริงค่ะ เราเป็นคนที่ไม่ค่อยตอบแชทเท่าไหร่ ซึ่งเรื่องนี้ทำให้มีปัญหาอยู่กับหลายๆคนและหลายๆครั้ง สำหรับเราเราทำหน้าที่มิสแกรนด์กำแพงเพชรอย่างเต็มที่และเต็มความสามารถแล้ว และเราเคารพการตัดสินใจทางกองประกวดมิสแกรนด์กำแพงเพชรค่ะ เราขอน้อมรับทุกการตัดสินของกองประกวดค่ะ และยินดีมากๆที่จะส่งมงกุฎและสายสะพายไปคืน ทั้งนี้ทั้งนั้นโพสต์นี้คงเป็นโพสต์สุดท้ายที่เราจะดำรงตำแหน่งในฐานะมิสแกรนด์กำแพงเพชร เราจึงอยากใช้กำลังตรงนี้ในการขอบคุณพี่เจ และห้องเสื้อ หนูขอขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณจากใจของหนู ที่มาเอ็นดูคนแบบหนู ทุกชุดที่หนูใส่ตั้งแต่ประกวดพี่ตั้งใจตัดมากๆ หนูขอโทษที่ไม่ใช่เด็กที่น่ารักและทำตัวไม่น่ารักกับพี่ แต่พี่ก็ไม่เคยทิ้งหนูไปเลย หนูยังยืนยันว่าจากวันแรกจนถึงวันนี้หนูขอบคุณมากจริงๆค่ะ ขอบคุณที่พี่ส่งหนูไปยืนบนเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ได้สำเร็จ ขอบคุณด้อมดักแด้ แฟนด้อมเล็กๆ ที่อบอุ่นมากๆ ขอบคุณที่ชอบและซัพพอร์ตเรา เราเป็นเราไม่เคยบังคับกดดันอะไรเลย แม้ว่าเราจะตอบแชทช้า ฟีลส่งจดหมายมาคุยก็ยังไวกว่าก็ตาม ขอบคุณที่ส่งน้ำ ส่งข้าว ส่งขนม ส่งยา และส่งกำลังใจตลอด การเก็บตัว1เดือนน้ำหนักขึ้นแน่นอน ขอบคุณทางกองถ่ายมิสแกรนด์ไทยแลนด์ คุณครูพี่สตาฟทีมงานและเพื่อนๆอีก 76 จังหวัดที่น่ารักกับเรามากๆ อบอุ่นมาก เมื่อวานมีแต่คนกอด เรายังอึ้งและเซอร์ไพรส์กับระบบการทำงานของมิสแกรนด์ไทยแลนด์ มันคืออาชีพและเป็นระบบมาก กว่าโชว์จะออกมาได้แบบเมื่อวานทุกคนทำงานหนักมากจริงๆค่ะ สุดท้ายนี้ขอแสดงความยินดีกับมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2023 ทุกคนด้วยนะคะ ปล.ขอบคุณทุกคนที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะ จะทยอยตอบนะ ทุกคนน่ารักมากๆเลย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันเลยค่ะ